โอ้โหอันนี้เนื้อสวยมาก นี่ภูเดียวนะ300 บาทโอ้โห นี่นะ
Oh my God.
สวัสดีทุกคน ตอนนี้แอดมินอยู่ที่อะไรเขาเรียกตลาด ถนนทุเรียน นะโอ้โหเขาบอกว่า อะไรนะประชาชนจะอดตายอยู่แล้วเดี๋ยวพาไปดูกันนะ ให้รู้จัก นี่ครับแอดมินอยู่ที่ตลาดอัยรานะฮะ อันนี้เป็นเวลาตอนเย็นๆนะนี่ ประชาชนจะอดตายอยู่แล้วนี่ทุเรียนออกแล้วครับโอ้โห นี่ฮะ ตอนกลางวันนี่รถติดนะบอกไว้เลย อันนี้ตอนเย็นแล้ว นะฮะ ทุเรียนนะครับตอนนี้กำลังออกมาแล้วนะ โอ้โหเทศกาลทุเรียนตลาดทุเรียนนี่ แห่ซื้อกันเต็มเลย นะ มีทุเรียนสารพัดนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะ นี่รถเข้ามาแล้ว นี่นะเขาขายเขาแกะขายกันอย่างนี้นะ นี่ นะ อันนี้ขีดละ50แอดมินก็จะมาหาซื้ออยู่วันนี้ นะนี่ เดินดูได้เลยนี่ก้านยาว ก้านยาวระยองนี่ โอ้โหนี่แห่ซื้อกันเต็มเลย นะนี่หมอนทองพรีเมียม พวงมณีนกกระจิบมีหมดทุกสิ่งชะนีก็มี เห็นไหมนี่ นี่โอ้โห หอบหิ้วกันแต่ละคนนี่โอ้โหขีด55
เดี๋ยวเราเดินไป
นี่ โอ้หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงตู้ นะ หมดเกลี้ยงเลยนี่ โอ้โหหมดเกลี้ยงทุกร้านเลย นี่ มีผลไม้อย่างอื่นด้วยนะมีสองฝั่งเลยนะฮะ นี่ รถจอดติดยาวเลย นี่ โอ้นี่ก็น่ากิน นะ นี่ฮะใครอยากรู้ว่าประชาชนจะอดตายไหมลองมาเดินดูครับ นี่ฮะ โอ้โห กล่องหนึ่งก็ประมาณโอ้โหอันนี้สวย
นี้1 โล 2 ขีดที่875 870พอครับ
โอ้โหอันนี้เนื้อสวยมาก เนื้อสวยมากอันนี้ นี่ เนี่ยฮะเดินได้เลยมี เต็มเลยนะ มีก้านยาวใครอยากชิมก้านยาวก็มา นกกระจิบก็มี นกกระจิบนกกระจอก นี่ ฝั่งนู้นก็เยอะครับมา โอ้โห นี่หิ้วคนละถุงสองถุงฮะ นี่500 600นะกล่องหนึ่งนะไม่ใช่ถูกนะ นี่โอ้โหหมอนทองพรีเมียมนี่ร้านนี้ น่ากินมากเลย โอ้ นี่ คนมาเรื่อยๆเลย เห็นไหม นี่หมอนทองจันทร์นี่
หมอนแม่จ๋าคำจันทร์ที่อร่อยนะครับเนื้อหนึ่งนะครับ เกรด A VIP นะพี่เนื้อพรีเมียมนะจ๊ะ
พรีเมียมด้วยพรีเมียม หมอนทองจันทร์นี่เดี๋ยวแอดมินหาซื้อดู นี่ฮะ ตลาดถนนทุเรียนเขามีถนนข้าวสารถนน อะไรใช่ไหมนี่ถนนทุเรียน นะเดี๋ยวลองไปเดินอีกฝั่งหนึ่ง เลือกเยอะๆครับเลือกเยอะๆนะ นี่ฮะตลาดอัยรานี่ตลาดอัยราอยู่หลังตลาดไทยนะ นี่ ตลาดอัยรานี่ เห็นไหม นี่เขาเป็นถนนทุเรียนเลยเห็นไหม มีผลไม้อย่างอื่นด้วยนะ ขาย นี่ถนนทุเรียนนี่ ดูป้ายนี่ นี่ถนนทุเรียน เห็นไหม โอ้โห มา อ่ะเดี๋ยวมินไปหาซื้อก่อน ไปหาซื้อก่อนว่าจะได้ทุเรียนที่ อร่อยสมใจไหม นี่ฮะรถติดเลยเห็นไหมรถติดเลย นี่โหอันนี้น่ากิน
หมอนทองไหมคะหมอนทองระยองค่ะ เนื้อเกรดพรีเมียมเลยนะคะ
ขีดละ65นะโลนึงก็600นะ650นี่มีข้าวเหนียวทุเรียนด้วยใช่ไหม โอ้โหนี่เขาทำแบบนี้ก็มีนะ เขาทำเป็นข้าวเหนียวทุเรียนนะ ไม่มีข้าวเหนียวมะม่วงนะมีข้าวเหนียวทุเรียนนะ เดินดูเรื่อยๆ
ไม่ต้องเลือกอันใหญ่เอาอันเล็กๆ
โอ้โหนี่คนเยอะมากร้านนี้ คนเยอะมากเลย นี่คนแน่นเลย โอ้นี่เขามีโปรโมชั่นด้วยนะทุเรียนหมอนทอง10 บาท แต่ว่า ซื้อได้ บ่ายโมงครึ่ง อันนี้น่าจะหมดแล้วนะ นี่ และแล้วเราก็ได้ทุเรียนมาแล้วทุกคนโอ้โหนี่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 300 บาท <laughs> พูเดียวนะนี่พูเดียวนะ300 บาทโอ้โห นี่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  สดๆร้อนๆกินอยู่ข้างๆตลาดนี่แหละนะ เดี๋ยวมาชิมกันว่า มันจะ กรอบนอกนุ่มใน มันจะอร่อย นะสมอยากไหม นะ อ่ะ ชิมกันครับ อย่าลืมคลิปนี้ขอสักล้านไลค์นะ <laughs> อย่าลืมมาเที่ยวกันนะถนนทุเรียนตลาดอัยรานะ โอ้ท่านผู้ชมครับ ทุกคนนะ ทุกคนนะ มันอร่อยมากครับ คือมัน อันนี้มัน เขาเรียกว่าสุกทั่วทั้งอันนะ กินเม็ดเดียวนี่อิ่มเลย อร่อยมาก กินไม่แรง หวาน แม่ ฟินเลย จริงๆก็ห้ามกินเนี่ย ห้ามกินเนี่ยเป็นฝีเขาห้ามกินนะ ขอสักพูขอสักเม็ดหนึ่งครับ คุ้มค่าจริงท่านผู้ชม อ๋ออย่าลืมมากันนะ มาแนะนำให้มาจอด นอกตลาดนะ ในตลาดรถติดมากนะ โอเค กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ยอดมาก อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ